เฮ้ยกูเข้าไปแล้วแบบว่าภาพมันแบบค่อนข้าง
เฮ้ย กรุณาใส่หูฟัง
ฆ่ากูเลยอ่ะ
ใส่หูฟังเพื่ออรรถรสที่ดีขึ้น
ไม่พอเหี้ยกูเข้าไปจอยด้วย
นี่ Killing Me Inside เหรอ
เออ
เออ
โอเค step เดิมเลย
เพิ่ม volume เลยอะ skip download พี่แค่เข้าเกมมาแล้วเปิดแฟลชไฟฉายดูคือแบบว่าว้าวซ่าเลยอะ
เสียงดังมากเสียงดังโคตร
จริง
บอกว่าใจ headphone นะ
รอย อ๋อเกมนี้เหรอ
ไม่ต้อง stream ละ
เพื่อประสบการณ์ที่ดีขึ้นอ่ะ
ผมเข้าไปจะได้เล่นแหละเกมดู
เชี่ยว
มันแนะนำ
ผมแค่กด stream Discord อ่ะพี่อาร์ต
คน
ping ผมขึ้นไป800อ่ะแรงแปดเลยอะ
ว่า
เข้ามาสิเบอร์เลย
ภาพมันเฮี้ยจัดๆอ่ะ
โอ้ย นี่หรอมืดจัง
เฮ้ยเห็น
ไม่เห็นหีแตกอะไรเลยไอ้สัตว์
ไม่เห็นเลยไม่ใช่ไม่เห็นเลยตาบอดตาบอดจริงเลยคนเล่นเหมือนคนตาบอด
ไม่เห็นหีแตกเหี้ยเลย โอ้ยเปลี่ยนรากไม้
โอ้ยใครมีคนตายมาแต่ความรู้สึกแบบนี้นี่แบบว่า
กูเจออะไรเรื่องแสงด้วย
เสียงเฮี้ย
อะไรเสียง
อาสึกโดดเดี่ยวต้องมีเพื่อนต้องมีเพื่อนตัวตายตัวแทน
กับแกบ เสียงแบบเอออะไรแก็บ เสียงกูเหยียบหญ้าเหรอ
กำลังเคี้ยวอยู่กำลังเคี้ยวอยู่
มันล็อกหน้าจอยังไงวะ
แบบฟัง รู้ว่าตะเบิร์ด
ทำไมเมาส์มันไม่ล็อก
ไอ pillar chase อะเมื่อ2 วันที่แล้วอะ เราเล่นกันเวลามานี้ใช่ปะ
กูอยากจะบอกว่าเสียงเพลงมันแบบว่า
แล้วผมโดนพี่สาวด่า
อุบาทอ่ะ
มันดังมากมันดังจนกูไม่ยินเหี้ยเลย
มันดังพร้อมกับเขาเรียกว่าอะไรนะภาพบรรยากาศที่อุบาทจัดมาของมันอ่ะ เฮ้ยเหมือน
มีจำส
มันอุบาท
เห็นคน
แกร์ว่ะ
มากเลยอะ
เจอคน
คนแบบไหนอ่ะคนแบบปลอมตัวเป็นผีหรือคนแบบจริง
คนแบบคนอะคนแบบคนเลยอะ
เอาแล้วก็ได้แต่กูขออย่าแต่งตัวสีดำมาหากู
เฮ้ยเจอคนเปิด
ได้เลยสีดำ
เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยเสียง
มันมีเหี้ยอะไรบ้างเนี่ย
มันเหมือน The Rake เลยอะ
อะไรระเบิดวะ
ก็คือเดอะเล็กนี่แหละ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนึง
เป็นเดอะเล็กเล็กมันเป็นนี่ไหมอ่ะ
อยากรู้ว่าถ้าปรับแกมมาจะเห็นอะไรไหม
Nakikita mo naman yan eh.
มันมีเขาอ่ะตัวอะไรวะ
เออกูเจอคนประเทศอะไรก็ไม่รู้อ่ะเขาคุยประกับบังกืออะไรกันอยู่ก็
เลโก้
ไอ้เหี้ยตะเบิร์ด
ไม่รู้อ่ะ ฮะ
มองไม่เห็น
ไดเอลปรับแกมมาเต็มยังพอเห็นนะเกมที่ปรับแกมมาเต็มไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
Kita.
ไม่เห็นเลยเลยไม่เห็นเลยต้องมีไฟฉายพี่ต้องมีไฟฉาย
ปรับ มาสุดหลอดอ่ะ
เฮ้ยเขาล่า skinwalker กัน
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
Masaya na kami dito.
ไว้กลุ่มคนตรงเนี้ย
ล็อกเกอร์ชัดเลยเนี่ยไม่ใช่เดอะเล็กแล้วเนี่ย
อ๋อตรงนี้ shop เหรอไอ้ที่
อะไรของ
ไม่ใช่
นี่แม่งโคตร The Rake เลยว่ะ
Tama lang yan.
เอ้า เบบี้ยาแมนเนี่ยจุดได้
อ๋อเลย
ที่ไหนกันอ่ะ
Mas maganda pag ganyan.
แม่งโคตร The Rake เลย อ่ะ
Makakapag-grind ako.
ไม่รู้พี่
มัน The Rake มากเลยเว้ยแต่ว่ามันเป็น The Rake แบบมืดอ่ะ
ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ
ตรงนั้นแหละ
ตรงนั้นแหละอีกแล้วเหรอ
<laughs> ตรงนั้นแหละ
โอ้โห
เดินกินเลย
เจออะไรไม่รู้อ่ะไม่ได้
บรรยากาศอุบาทจัดเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวกูจะออกไปหาพวกมึงนะมึงอยู่ไหนกันวะ
ตัวอะไรอยู่ด้านหน้ากูอ่ะ
Gusto niyo lumayo?
ไม่เห็นไม่เห็น
ตรงนั้น
Sige, go.
หาทางไว้นะหาทางไว้
โอ้คนเนี่ยไอ้ใครเอาตกใจไอ้โคโจ
เฮ้ยกูเห็นตัวอะไร
นะ
กูโดนอะไรกัดไม่รู้กูโดนกัดไม่รู้
วิ่งไม่รู้
มึงพูดซะกูไม่อยากเดินออกไปข้างนอกเลยอ่ะ
มืดคือมืดเลยอ่ะทีนี้มืดคือมืดเลยอ่ะมองไม่เห็นเลย
เฮ้ยอะไรแดงๆอ่ะ
เหี้ยมันจะสแกนด้วยเหี้ยหัวใจเกือบวาย
มันคืออะไรแดงๆอ่ะ
มีจำต้องแกด้วย
เหี้ยเออหัวใจจะวาย
เอ้ยเสียงแกรกเชี่ยใครเหยียบหญ้าวะพ่อง
เฮ้ยผมอยู่ตรงไอ้เนี่ยเครื่องปั่นไฟว่ะ
วิ่งแล้ว
ทุกคน
โอ้รอเช้าดีกว่าวะกูอยู่กูไม่ไหว
อยู่ไหนกันได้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 อยู่ไหนกัน
กูไม่ไหวแล้วมึงขนาดเนี้ย
อ่ะ
เฮ้ยอุ้ย
มาแล้ว
โอ
กูรอดด้วยเฮีย
้ อุ้ยมัน The Rake
โอ้
มอนรอด
มากๆเลยนี่หว่าแม่งแบบ The Rake เลยเว้ย
เดเลสแต่เป็นเดเลสเวอร์ชันแบบ
Akala mo lang. Akala mo lang, boy.
มี map มี
อัปเกรด
ดู
rifle ammo มีโซดา
May pogi ka
มี
เดี๋ยวไปดู
lang talagang kasama kaya
med kit มี stun grenade มี bear trap มี
akala mo madali.
bear spray มี landmine มีชุดเกราะ
เวอร์ชันอัปเกรดเวอร์ชันอัปเกรด
โอ้ยมีพลั่ว
หมอเล่นไม้ด่วน
แต่ได้
มี
mission นะ
จับความมี crowbar
mission
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้ผมเจอ skinwalker เว้ยแล้วมันแดกเพื่อนผมไปต่อหน้าต่อตาแล้วมัน jump scare ผม
Baril?
อะ
Kailangan mo ano, kung naghahanap ka ng baril, kailangan
Oh my god
Skinwalker
ดุ้งเลยอะ
ไม่จะเป็นมิตรเขามาเป็นมิตร
เป็นมิตรมาก
พวกมึงอยู่ไหนกันน่ะเฮ้ยจากนั้นกูควรจะซื้อ
คิดไหม
map ติดตัวไว้ใช่ใช่นั่นคือสิ่งที่กูควรทำ
ตอนนี้ผมเป็นชายเก็บเหล็กอยู่
เฮ้ยหิวปากได้ด้วยอ่ะหิวปากไม่ทีอ่ะ โคตรแย่เลย
lagayan ng mga baril.
ตัวอะไรอะ อุ้ย
โอ้โหฝนตกอุบาทจัดเสียงฟ้าผ่าอย่างเหี้ยเลย
อ๋อ บรรยากาศเสียงนกกูชอบจังเลย
เราได้สองขีดนะ
ร้านขายของคือตรงนี้เหรอเดินตรงไปจะเจอหิน
ของด้วยมีของเก็บด้วยเซเล็กเซเล็ก
เฮ้ย พี่เบิร์ดแมงมุม jump scare กูตกใจจังเลย
กดจีกดจี
ไอ้ม่อนหวัดดีพวกมึงอยู่ตรงไหนกันน่ะ
รู้ปาก
โอ้ยฟ้าผ่าเห็นชัดเจนชัดแจ๋ว
นี่แหละเดี๋ยว
พี่เบิร์ดมีแมงมุม jump scare ด้วยเหรอเมื่อกี้
เราเมาส์ออกยังไงแต่ว่า
แมงมุมเหรอ อะไรนะ
กดเอาเมาส์ออกมาดูยังไง
อุ้ย มึงแกล้งกูม่อน
ไอ้มีลูกกระสุนปืนด้วย
ฮะผมยังไม่ทำเลยเดี๋ยวว่า
มึงบอกให้กูเอาเมาส์ออกมาพอกูเอาเมาส์ออกมาพอกูโดนแมงมุมเลยเมื่อกี้
มี
ผมถาม
อะไรนะ
แว่นตอนกลางคืนอ่ะซื้อมาเลย
อะไรครับ night vision ตอนกลางคืนกับ night vision ไอ้ล่าสุดมันแตกต่างกันยังไงครับ
อะไรนะเบิร์ด
เฮ้ย scroll เมาส์กูโดนแมงมุมเลย เมื่อกี้
Ay, kuha kayo ng mga ano, pala.
ก็เมาส์ยังไงอ่ะ
Kuha kayo pamalo.
scroll เมาส์ไงก็ scroll เมาส์ออกมา เฮ้ยแต่เล่น map แบบนี้ใครเขา scroll เมาส์ออกมามุมอื่นกันเขา
ไม่เดี๋ยวไปกดซ้ายบนแล้วมัน
มันไม่ออกตอนเช้าใช่ไหม
มีชี้อัปเกรดด้วยดูดิ
มันไม่ออกตอนเช้าใช่ไหมวะ
อัปเกรดได้ด้วยอ่ะ แต่เบิร์ดเราอัปเกรดได้ด้วยที่เรามี sixth sense ด้วยที่กูเติมเลยอ่ะหยอกหยอก
เฮ้ย
ผมซื้อไอ้นี่มามองเห็นตอนกลางคืน
ฮะ
ไอ้อินฟราเรดอ่ะ
night vision อ่ะ ต้องเสียตังค์ใช่ไหม
มีตังค์เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมเก็บเหล็กมาได้อย่างเยอะเลยได้มาเป็นร้อย
อ๋อเฮียเมื่อกี้ ฮะ
เฮ้ยเอาร้านปิดเอาร้านปิดที่ร้าน
มืดแล้วอ่ะ
มืดแล้ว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 
ปิดเลย
อุ้ยอินฟราเรดโคตรดี
ตะเบิร์ดอยู่ก่อนตะเบิร์ดอยู่ไหน
แล้วกลับไปอยู่กับเพื่อนๆเหรอ
แต่ก็ไม่ดีมากขนาดนั้นหรอก
เฮ้ยชี้ได้เสียงไปชี้
ได้ยิน เสียงความตาย
ไอชี้หายไปไหนอ่ะ
ที่อยู่นี่
ผมอยู่กับพี่เบิร์ดอ่ะ
ไอ้ชีเมื่อกี้ข้างหลังมึงมีอะไรก็ไม่รู้ม่วงๆอ่ะ
เอาแล้วเมื่อกี้ชี้จะตามใครอ่ะ
อ้าวจะตามใครอ่ะ
พี่
เฮ้ย
ผมไม่ตกใจแล้วเพราะผมมี
ร้านแยกเปล่า
อินฟราเรด
ชายังเลย
มึงเห็นตะไคร้แล้วใช่ไหมนะที่มึงจะพูดถึงอ่ะ
ใช่แล้วแต่ว่าอินฟราเรดมันเปิดได้ตลอดเวลาไม่ได้แป๊บเดียวหมด
จะแบบไฟจะดับจะแบบไฟดับได้
หมดเวลา
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นในคนที่ชื่อว่า
โอเค mechanic เดียวกับ The Rake เลย
เนี่ยอันนี้คือใครอ่ะ เจมเหรอ
ใช่
ไอ้อ้าว
เกมโอเวอร์โอเวอร์เอ็กเอโอเวอร์เอ็ก
ไม่ กูเห็นแบบมันเดินตรงนู้นไปแล้วก็กูเดินตามไปแล้วตัวมันก็หายไปอ่ะ
ไม่หลอกเหรอไม่มี การหลอกด้วย
Oo, nawala yun. Nasaan napunta yung kasama mo?
มีแมงมุม jump scare ด้วยโคตรน่ารักเลย
เราจะ แล้วเราจะอยู่แต่ตรงนี้เหรอมันไม่
เฮ้ย
มันมีกับดักอ่ะ
ผมมีอาวุธทุกคนผมมีอาวุธผม
มันไม่
Siya ba yun?
มีพวก
มีคนเดิน มา
I know. Siya ba yun?
แต่ไกลนู่นเลยฉันเห็น
มา คนจริงเปล่า
มันมีเมืองเอ้ยชื่ออะไรวะชื่ออะไรอ่ะ อ้าวโดนดิโดนไปดิมึงอ้าวโดนช็อตอ้าวกระทืบเลยอ้าวเอาไม่กลัวอ้าวเอาเราสู้ได้เหรอ เอาสู้เลยเอาสู้เลยทุบทุบทุบเอา
มาตีกูดาวกูดาวกูดาว
ลากหาอ๋อ
มาตีกูดาว
ฆ่าให้ตายได้ไหม
หน้าบ้าน
ได้
ได้อยู่
ได้
<laughs> มง เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮียเริ่มไม่กลัวแล้วโอ๊ยมึงเฮ้ยมึงโกงกันจังอะ
มีกล่องกันจังเลยมีกล่องรถเร็วตายแล้ว
<laughs> เอา
ตายแล้ว
เอา
ไอ้เหี้ย
เอา
แค่แบบ
ตาม
ผี
เอา
สกรรม
ไม่ได้นะไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนี่ไอ้หนู
ยากสุดนะไล่ล่าผีแล้วถึงขั้นล่าผีเลย
มันคือบอทหรือคนอ่ะ
น่าจะบอดปะ
บอด น่าเก็บพานอ่ะ
แม่งเมื่อกี้ผีแม่งปลอมตัวเป็นคนแล้วกูวิ่งไปหามันไม่กลายร่างสิกูเลย jump scare
โอ้โหชัดเลยตีกันนี่โหดจังเลยโหดจังเดอะเล็กไม่ใช่เดอะเล็กอะไร
เดอะเล็กยังฆ่าไม่ได้นะอันนี้แม่งทุบผีดิ้นเลยอะ
แล้วคือ skinwalker
ตัวเล็กก็ฆ่าได้อยู่นะ
ไม่มี rifle ammo หมายความว่าไงวะไอ้เหี้ยหมายความว่าไงวะ
แต่ว่ามันฆ่ายาก
เลือดไม่รีเหรอ
ไม่ ammo
Ano, trap, wala na akong credits dito.
ไอ้เหี้ย med kit กูต้องซื้อมาใช้เองใช่ไหมเนี่ย
ใช่เริ่มไม่รี
Lagay kayo ng traps dito.
แล้วกูซื้อแบบมาช่วยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอย่า
Wala na akong credits eh.
ไปที่อื่นกันดีกว่าวะ
แต่เบิร์ดมันซื้อของกันเลย
อยู่ตรงนี้มันไม่สนุกอะ
Nakapang ano ako eh.
ไอเขียน
Tawag doon.
ยูบีเออ ชาติต้องเกมพาร์ท
ผมมีอาวุธสังหารนะ
ก็
ผมมี shovel อ่ะ
ต้องทุบหลายทีอะดิพี่ไม่มีเมื่อกี้
เฮ้ยผมเจอแกไว้
ข้างล่างตรงนู้นคือที่ซื้อของเหรอ เออว่ะถ้าเราไม่หาของเราก็ไม่ได้ตังค์ปะ
ใช่
อ๋อแปลว่าไอ้คนที่อยู่ตรงนู้นมันปั๊มเงินกันนี่ใช่ไหม
แค่ก็เดินหามันจะเป็นแสงเลยทีเนี้ย แต่ว่าเราด้วยดิ
ตอนผมวิ่งมาตรงนั้นเซเล็กเยอะมากเลย
อังเกน
ว่าเราด้วยแต่เบิร์ด
อยู่ไหนอ่ะ
นี่เซเล็ก
นี่
วิ่งมาดิ
เจอแล้ว เลย มันจะเรืองแสงอ่ะ
กูอยากได้นาฬิกาเหมือนเดอะเล็กอ่ะเดอะเล็กยังมีนาฬิกาให้นะ
แต่เบิร์ดไปไหนแล้ววะน่ะไอ้เหี้ย
วิ่งไปนู่นเลย
พี่กำลังเดินตามทาง
อยู่ความตัวเป็นคนได้เขาไม่เข้าใจมากเลยเข้าใจเรื่องเลย
จะมืดแล้ว
พี่อยู่ที่ โรงผลิตไฟฟ้า
มืดแล้วอ่ะ
ขึ้นแล้ว
แย่แล้วอ่ะ
ผมมืดคือมืดเลยอ่ะแต่ไม่ใช่คือสว่างคือสว่างเลย
แย่แล้วอ่ะ มึงว่าเราจะรอดกันไหม
ไม่หรอก
ฆ่าแม่งดิ
มึงทำได้กูทำไม่ได้แล้วกูไม่มีอาวุธเลยดิ
แทบหมดแล้ว แทบหมดแล้วไม่ใช่ไม่จำกัดอ่ะ
ผมมีอาวุธอ่ะ
เอ้ยไอ้การงานเดี๋ยวสลับกันเปิดก็ได้ใครเปิดอยู่ก็บอกจะได้ไม่เปิดซ้ำกัน
แมปที่ฆ่าผีได้ไม่กลัวหรอกนะ ใช่ไหม ใช่ไหม
อีฟอร์ตัวเป็นคนได้นะ
ไอ้พี่เปิดนานแค่ไหนอ่ะ
ผีมันปลอมตัวเป็นคนได้นะ ที่มันปลอมตัวเป็นคนแล้วผมไปหามัน
อย่างน้อยๆ
ของไหนไม่เปิดแล้วเสีย energy เหรอเฮียไม่หรือเสียแบตวะแบตมันดีปะ
มีคนกำลังเดินมากระโดดใส่หน้ากูเลยอ่ะเป็นม็อกซี่เลย
เขาเป็นคนอ่ะ ไม่คนอ่ะเดินตามผมไปครับอะไรอ่ะไม่มีชื่อไม่ชื่อบนหัว
คนหรือเปล่า
ไหนอะ
ชี้
อ๋อ jump scare
จริงเปล่า ไอพี่
จะไปเหรอมึงจะ
ภาพหลอนนะภาพหลอน
ฉากตรงนี้คือมึงเหมาะจะโดนมากเลยอะแบบว่า
ภาพหลอนพี่มีภาพหลอนด้วย
ฉากแบบพล็อตหนังเลยอะที่มึงยืน
นี่เดี๋ยว
พี่มันมาแล้วมันปลอมตัวเป็นผม
ตรงเนี้ย โอ้ว้าวเย่ยันเช่ มันพิมพ์ได้ด้วยอะ มองมันมองมันมองมัน
มาแต่ว่า เฮ้ยมัน
ทุบมันเอามันให้ตุย
อีก
เฮ้ย
มีเหนื่อยป่ะมีเหนื่อยใช่ป่ะทุบมีเหนื่อยต้องผัดกันนะดิถ้างั้นน่ะ
เหนื่อยเหนื่อย เฮ้ยทุบก็ได้นี่หว่าไม่ต้องทุบรัว
ไม่มีอาวุธต้องให้ม่อนกับชี้ทำ โอ้เจ็บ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 
จะแตก อย่า
นี่
ตายมันเกี่ยวกับหมอมันเกี่ยวกับหมอตายเกี่ยวหมอไม่กระโดดโดนด้วย
หนีไอ้เหี้ย โอ้ยอย่าหนีอย่าหนีหนีมานี่
หนีดีๆนะครับเราโดนจับนะโดนจับได้โดนจับโดนจับ
เชียร์เราต้อง แย่
มันตะมันตะมันตะมัน
ตัวใครตัวมันเนี่ยกูก็ตายอะดิ
แล้ว
มันเราต้องมีแถบถึงจะฆ่ามันได้ได้ดี
อ้อ เหนื่อยอะโอ้ อ้า <laughs> ไอ้เหี้ยเสียง hunter เลยสัตว์
อย่าง hunter